ไปทำบุญด้วยกันค่ะ เรามาวัดใหม่นะคะ เป็นวัดของอ่าอินดูนะคะทุกคน รับรองเดี๋ยวเอาบุญมาฝากทุกๆคน เอาสิ่งดีๆงามที่วัดที่นี่มาฝากนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ข้างในเป็นองค์พ่อนะคะ องค์พ่อศิวะ ใครเห็นก็ขอให้โชคดีนะ ใครเห็นก็ให้ได้รับสิ่งดีๆ ขอพรองค์พ่อขอให้สำเร็จนะคะทุกคนนะ อาจารย์หนึ่งคนเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้นะคะ ขอท่านสิ่งใดท่านจะให้นะคะ ใครขอเรื่องความรักก็ขอให้ได้ ใครขอเรื่องการเงิน ก็ขอให้สมหวัง ใครขอเรื่องการงานก็ขอให้ได้งานทะลุเป้าปังปังปังกันทุกคนเด้อค่ะเด้อนะคะ คลิปนี้นะ ขอพรองค์พ่อก็ขอให้สำเร็จรุ่งเรืองทุกๆคนเลยจ้านะคะ
हरिओम।
สาธุ กันนะ สาธุจ้ะ
हाँ, बढ़िया बढ़िया। बात चलिए मत देखना।
กระซิบกระซิบข้างหูได้เลยนะทุกคน ขอพรองค์พ่อศิวะกันนะทุกคน
जय हनुमान भगवान तेरी सदा।
ขอพรท่านนะทุกคน
जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपसी तू लोक उजागर। हम दूत अतुल बल धामा, अंजनी पुत्र पवन सुत नामा। महावीर विक्रम सुनती के संगी कंचन वरण राय सुनिस कंजन की हाथ ब्रज वो ध्वजा बराजे कंधे मंजन शंकर सु। ओम शांति ब्रह्मा शांति बाबा शांति।
โหวันนี้บัวปังอลังการสิ่งที่ขอสำเร็จทุกคนค่ะ ขอพรทุกองค์ทุกเทพเลยค่ะ รับรองนะคะ สิ่งที่ขอเนี่ยจะได้แบบปัวปังอลังการอลังการงานสร้างกันเลยนะทุกคน ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ใครที่มาสายอินดูหรือไม่ก็แล้วแต่ถ้าเชื่อเรื่องการโดเนชั่นการทำบุญการสร้างบารมีเหมือนอาจารย์นะคะ ขอให้ชีวิตมีแต่คำว่ารุ่งเรืองปัวปังอลังการกับทุกคนเลยจ้ะ วันนี้เอาบุญที่วัดเก่าและโบราณของเขา แต่มีแต่คนสักการะบูชามาไปข้างล่างกันนะคะ น้ำศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ ลงไปข้างล่างด้วยกันแต่อาจารย์ขออนุญาตอาจจะไม่สุภาพอาจจะไม่สวยนะคะ แต่หนาวมากเลย ทางลงนะคะทุกคน เห็นกันไหมคะ น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาเรียกน้ำศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมคะ
हरि हर महादेव भगवान
โอเคลูกชายเราก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ สาธุสาธุสาธุขอพรองค์เทพทุกๆคนนะคะ เคาะกระดิ่งแบบรัวๆเลยค่ะเห็นไหม ขอสิ่งดีๆกันได้เลยจ้าทุกคน เห็นองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะโหท่านสวยมากนะคะเป็นว่าเรามาจบกับร่างขององค์พ่อ พระพิฆเนศนะคะใครเจอคลิปนี้นะ วันนี้เสร็จสิ้นในการไหว้เทพสักการะเทพนะคะแล้วเราจะไปทำบุญต่อหรือทำอะไรค่อยว่ากันใครเจอคลิปนี้รวยกับทุกคน success หน้าที่การงาน success การเงินนะจ๊ะเดี๋ยวจ้าขอไปก่อนค่ะรักทุกคนเลยจ้ะ กำลังจะเข้าไปดูอีกวัดหนึ่งนะคะดูบรรยากาศจะน่ารื่นรมขนาดไหนแต่อากาศหนาวมาก <laughs> ต้องบอกว่าอากาศโคตรหนาวติดลบมาใส่เสื้อกันหนาวสองตัวคิดดู หนาวบ่หนาวมาอีกวัดหนึ่งนะคะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นวัดแบบใดเขาพามากะต้องมานะจ๊ะ ปฏิเสธบ่ได้นะจ๊ะ แต่นะคะ ดู สถานที่ โอ้โหลื่นรมมากอยู่กับป่าเขารำเนาไพร บรรยากาศอืต้องบอกว่า แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะหนาวแบบไม่ต้องเกรงใจใคร <laughs> มาในช่วงจังหวะหน้าหนาวเนาะนะมาแบบไม่ต้องเกรงใจใครความหนาว <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในวัดมีอะไรบ้างจ้ะทุกคนนะ เดี๋ยวเอาบุญมาฝากนะคะมาก็ต้องมาทำบุญเนาะมามาเอาของดีว่าสั้นนะจ๊ะโอ้ยคักเนาะกับแม่หมอนี่ ที่นี่เขาห้ามนะคะเห็นไหมห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายข้างในนะจ๊ะกับว่าเป็นอย่างเข้าไปเฮ็ดแล้วจ้ะสาธุบุญน้ำกันทุกโนเรชั่นทุกบุญทุกบาระบุญใดที่ทำในวันนี้ ได้โชว์ภาพหรือไม่ได้โชว์ภาพกันแล้วแต่นะจ๊ะ ขอให้ได้บุญทั่วๆหน้าทุกคนเนาะเพราะข้างในไม่ให้ไม่ให้ถ่ายรูปนะคะข้างในเนาะเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนได้บุญคนที่อนุโมทนาบุญคนที่ได้มาเห็นคลิปนี้วัดไหนก็ขอให้รวยขอให้ปังขอให้สมหวังทุกคนเลยจ้ะดูด้านนู้นนี่หนาวมากต้องบอกว่านะคะแต่อย่าดูก่อนว่าจะไปไหนต่อเดี๋ยวคลิปดีๆมาฝากทุกคนเลยจ้าเลยทุกคนจ้ะ